สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการล็อกหน้าจอแนวตั้ง ยกเว้นในอัลบั้มอันนี้เอาทีละอย่างนะพี่นะ <laughs> เอาทีละอย่าง อันนี้เวลาเราล็อกหน้าจอแนวตั้ง เราก็ต้องกดลากเมนูทางลัดลงมาโอเคไหมลากเมนูทางลัดลงมา แล้วเราไปเลือกเอาตรงนี้นี่ตรงคำว่าหมุนอัตโนมัติตรงนี้นะ ตรงนี้มันเขียวๆเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าคุณกดให้มันเป็นสีอย่างนี้คือสีดำอย่างนี้มันก็จะล็อกหน้าจอให้เป็นแนวตั้งโอเคไหมมันจะไม่เป็นแนวนอนคุณดู YouTube ยังไงมันก็ไม่นอนมันจะตั้งอย่างเดียวโอเคไหมดูอะไรก็ตามดูโครมดูมันเป็นแนวตั้งอย่างเดียวโอเคนะถ้าอยากให้หมุนคุณก็มากดให้เป็นเขียวๆโอเคไหมแต่เราอย่าล็อกหน้าจอแนวตั้งก็คือต้องกดให้เป็นสีดำอย่างนี้ขึ้นมาอะไรอย่างนั้น อันนี้คือหน้าจอแนวตั้งแต่เวลาเราเข้าไปดูรูปภาพในอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยนะอยากให้มันเป็นแนวนอนได้คือเวลาเราใช้งานน่ะ ทุกอย่างตั้งเลยยกเว้นในอัลบั้มโอเคไหมเราก็กดเข้าไปในอัลบั้ม เราจะทำให้มันเป็นแนวนอนได้ยกเว้นอย่างเดียวหยดย้อนออกมานิดนึงโอเคเราก็จะเห็นเวลากดเข้ามามันก็จะมีให้เราเลือก2อย่างคือภาพถ่ายกับอัลบั้มนะตรงนี้มันจะมีฟันเฟืองอยู่ข้างบนตรงนี้มุมขวาเวลาคุณเลือก2ฟังก์ชันข้างล่างโอเคไหมเราเลือกอันแรกไว้คือภาพถ่ายนะถ่ายภาพถ่ายอะไรเนี่ยนะกดลงไปในฟันเฟือง เมื่อกดตรงฟันเฟืองแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นคำว่านี่หมุนหน้าจออัตโนมัติเนี่ยนะหมุนอัตโนมัติขณะดูภาพให้เปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมา มันก็จะหมุนได้เป็นแนวนอน ในอัลบั้มเท่านั้นไม่เป็นที่อื่นนี่เป็นในอัลบั้มอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เขามีให้เล่นแต่ถ้าคุณไม่เอาอ่ะ คือไหนๆก็ตั้งก็ตั้งให้หมดไปเลยคุณก็ปิดฟังก์ชันนี้ซะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายก็คุณก็เลือกเอาก็แล้วกันคือมัน เป็นฟังก์ชันที่คุณให้คุณเลือกได้ หลายๆอย่างคือ อยากให้นอนก็ได้ตั้งก็ได้เราแล้วแต่เราจะเลือกเลยพี่ก็เลือกเอาก็แล้วกันเอาแต่ตามใจชอบ สำหรับผมเหรอผมอยากให้มันหมุนตามโทรศัพท์นะให้มันนอนได้เพราะฉะนั้นก็ต้องรูดขึ้นมาแล้วก็ปลดเขียวๆอย่างเงี้ยให้มันหมุนตลอดแน่นอนคือ บางคนไม่ชอบไงเวลานอนลงไปแล้วอยากให้เป็นแนวตั้งตลอด <laughs> แต่มันผมอยากดูแนวนอนผมอยากดูเต็มจอ อะไรเงี้ยแล้วอันนี้แล้วแต่พี่ชอบเลยนะแล้วแต่ตามใจเอามาฝากกันประมาณนี้แหละในเครื่อง vivo อันนี้ใน vivo Z7x รุ่นอื่นมีไหม ก็น่าจะมีนะพี่มันก็ไม่น่าจะ ไม่มีมั้งไม่รู้สิ ก็ลองไปกดดูในโทรศัพท์คุณนะว่ามันมีไหมอาจจะมีก็ได้ ยกเว้นเครื่องราคาถูกราคาแพงไม่มีปัญหาหรอกแต่ไอ้เครื่องราคาถูกไม่แน่ใจเอาต้องบอกเลยไม่แน่ใจผมไม่ได้ซื้อรุ่นถูกมาใช้ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ